เดี๋ยวให้ดูกระเป๋าพี่ เค ทู เดี๋ยววันนี้หม่าม้ามีเซอร์ไพรส์
ยู
จ้าพี่ก้าดูดีๆดูกัน โอ้ย
พร้อมสู้เพราะหนูภูมิแน่น
นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูกระเป๋าพี่ เค ทู นะคะตอนเด็กๆขนของไปเยอะมากแต่ตอนนี้เป็นไง แทบจะไม่มีอะไรแล้วทุกคนอันนี้คือกระเป๋าใบเก่งของนางอ่ะเปิดมาข้างหน้าสติกเกอร์ค่ะไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าต้องพกไปเพราะว่าเพื่อนเนี่ยมาแลกกันตลอดเวลาเปิดเข้ามาด้านในแก้วน้ำนม แมสนะคะสำหรับเปลี่ยนระหว่างวันไม่มีชุดนอนแล้วแล้วก็โตแล้วแบบไม่มีชุดสำรองเฮ้ยแล้วดูหันหลังอ่ะเราโชว์เพื่อนข้างหลังนี่แฮ่ <laughs> เมื่อก่อนนะพกพวกแอลกอฮอล์อะไรไปให้ลูกตอนนี้ไม่ต้องพกแล้วเพราะว่าเชื่อบอกว่าที่โรงเรียนก็มีนะคะนี่และก็ที่กำลังจะปิดกระเป๋านะคะลืมไม่ได้เลยค่ะเคล็ดลับเสริมภูมิให้ลูกนะคะและพร้อมไปโรงเรียนแบบหายห่วงนะคะกับ Tipcosuperkid นะคะ ที่เขาเนี่ยมีวิตามินซีแบบ
สูง
ปรี๊ด เสริมภูมิให้แน่นๆนะคะทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะอันนี้ตอนเช้าดื่มไปหนึ่งกล่องแล้วหลังทานข้าวเสร็จเดี๋ยววันนี้พกใส่กระเป๋าไปให้เขากินเป็นแบบว่าตอนกลางวันค่ะไม่มีน้ำตาลทุกคน เดี๋ยววันนี้หม่าม้ามีเซอร์ไพรส์จะไปรับที่โรงเรียนและพาไปที่แห่งหนึ่งอ่ะโอเคแป๊บนึงนะคะ
ไปไหนเนี่ยอยากรู้
bye bye ป๊าป๊าไปส่งนะคะเดี๋ยวมาก็จะมาดูหมวยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ออกมาจากบ้านเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะไปรับล็อกกี้กันค่ะบ๊ายบายไปไหนคะน้องลินดา
ไปแล้วเพียงรักกี้
โอเคที่ไปเซอร์ไพรส์นางเนี่ยเพราะว่าเลิกเรียนนะพลังไม่เคยหมดจะขอไปนู่นนี่นั่นเพื่อไปปล่อยพลังต่อนะคะ Hi boy สวัสดีครับแล้วไงคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เปิดเอาอุปกรณ์ก่อนเราเหมือนแบบเตรียมของมาปิกนิกเลยนะคะทุกคนนี่คือจักรยานและตอนนอกของเด็กๆของป้าของม้าของยายเดี๋ยวเราไปเช่าอุดหนุนชาวบ้านที่เขารับปล่อยจักรยานเช่ากันนะคะ ยายเดี๋ยวยางแตก Here we go. เออมีขายขนมปังปลาด้วย จ้าพี่ก้าดูดีๆดูกันค่ะ โอ๊ย นี่นะคะ อันนี้ Tipcosuperkid นะคะ เป็นรสน้ำผักและผลไม้รวมนะคะ กี้ก็จะเป็นน้ำองุ่นแดงนะคะ เมื่อกี้ถุงขนมปังใช่ไหมเราต้องแยกขยะนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปทิ้งที่จุดทิ้งขยะ Go! เฮ้เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อกี้ไปปั่นจักรยานกันทั่วเลยนะคะ ยังมีถนนสายเส้นจักรยานที่เป็นเส้นธรรมชาติ คือตรงเนี้ยรถเข้าไม่ได้ทุกคน แล้วก็คือดีมากๆ มีคนมาออกกำลังกายวิ่งจ็อกกิ้ง ปั่นจักรยาน ชอบไหมคะลูก
ชอบ
ใช่ไหมสนุกไหม
สนุก
สนุก เดี๋ยวเรามาเติมพลังกันหน่อยดีกว่าไหม เย้ เราเตรียมกระติกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือ Tipcosuperkid นะคะทุกคน วิตามินซีสูง
ฮัลโหล
พอวิตามินซีสูงนะคะ ก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้เด็กๆเนี่ยแข็งแรง
เราไปเรียนว่ายน้ำแล้วก็สบาย
ใช่ไหมโอ้เห็นไหมระดาไปเรียนว่ายน้ำระดาก็สบายนะคะ เขามีด้วยกันทั้งหมดสี่รสนะคะ นี่ที่พินดาถืออยู่นะคะ กล่องสีส้มน้ำส้มโชกุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอมส้มโชกุนแล้วก็เปรี้ยวๆหวานๆด้วยค่ะ กล่องสีม่วงจะเป็นน้ำองุ่นแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รสนี้ก็หอมองุ่นมากๆเหมือนกันค่ะ
ที่สีแดงเป็นน้ำแอปเปิ้ลผสมน้ำองุ่นรวมนะคะ
อันนี้ไอก็ชอบมากๆ เพราะว่ากินแล้วสดชื่น ส่วนอีกกล่องหนึ่งสีเขียวนะคะ เป็นรสโปรดของน้องพินดาเลยค่ะ จะเป็นน้ำผักผสมผลไม้รวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประโยชน์เพียบเลยค่ะ วิตามินซีสูงนะคะ ภูมิดี ภูมิแน่นก็พร้อมไปโรงเรียน พร้อมสู้กับสภาวะสิ่งแวดล้อมในช่วงนี้แล้วค่ะ สามารถหาซื้อน้ำผลไม้ Tipcosuperkid นะคะ ได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Big C Lotus หรือว่า Tops หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ที่ Shopee Lazada เผื่อใครหยุดว่างๆนะคะ ก็ชวนมาเที่ยวที่บางกระเจ้าได้นะคะ มีปั่นจักรยานกิจกรรมมีสนามหญ้ามีต้นไม้สีเขียวให้เด็กๆเนี่ยได้ศึกษาธรรมชาติด้วยนะลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
พร้อมสู้เพราะหนูภูมิแน่น